ณ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในพระนครศรีพีอันรุ่งเรือง มีพระราชาผู้ทรงทศพิธราชธรรม นามว่าพระเวสสันดร พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาและศรัทธาในทานบารมี ยิ่งกว่าสิ่งใดในใต้หล้า วันหนึ่ง มีพราหมณ์แปดคนจากแคว้นกาลิงคะ เข้ามาขอพระราชทาน ช้างปัจจัยนาค ช้างเผือกคู่บ้านคู่เมือง ที่เป็นดุจมิ่งขวัญและบันดาลฝนให้ตกต้องตามฤดู เมื่อพระเวสสันดรทรงเห็นถึงความเดือดร้อนของพราหมณ์เหล่านั้น ก็มิได้ทรงลังเลแม้แต่น้อย ทรงประทานช้างอันเป็นมงคลนั้นให้ไปทันที การกระทำของพระองค์สร้างความไม่พอใจแก่เหล่าเสนาอำมาตย์และพสกนิกรเป็นอย่างมาก ทุกคนต่างยกเหตุผลว่าการประทานช้างไปจะทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนจากภัยแล้ง พระราชาจึงทรงจำต้องเนรเทศพระเวสสันดร พร้อมพระนางมัทรีผู้จงรักภักดี และพระโอรสธิดาสองพระองค์ คือพระชาลีกุมาร และพระกันหาชินากุมารี ให้ไปประทับยังเขาวงกต ชีวิตในป่าใหญ่เต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่พระเวสสันดรและพระนางมัทรีก็มิได้ย่อท้อ ยังคงประพฤติพรหมจรรย์และบำเพ็ญทานบารมีอย่างต่อเนื่อง กระทั่งวันหนึ่ง มีพราหมณ์เฒ่าชื่อชูชก ผู้มีจิตใจละโมบ และหูหนวกตาบอดด้วยกิเลส ได้เดินทางมายังเขาวงกตเพื่อขอพระโอรสและพระธิดาไปเป็นทาส เมื่อพระเวสสันดรทรงทราบถึงความประสงค์ของชูชก หัวใจพระองค์แทบแหลกสลาย แต่ด้วยพระปณิธานอันแน่วแน่ในการบำเพ็ญทานบารมีให้ถึงที่สุด เพื่อบรรลุพระโพธิญาณในภายภาคหน้า พระองค์จึงทรงตัดสินใจประทานพระโอรสและพระธิดาให้แก่ชูชกไป แม้พระนางมัทรีจะร่ำไห้ปานจะขาดใจ เมื่อกลับมาจากป่าหาผลไม้แล้ว ไม่พบยอดดวงใจทั้งสอง พระเวสสันดรก็ทรงอธิบายถึงจุดมุ่งหมาย ส่วนชูชกนั้น ด้วยความชราและพลัดหลงในป่าใหญ่ ก็พาพระกุมารทั้งสองไปถึงเมืองเชตุดร ซึ่งเป็นเมืองของพระเจ้ากรุงสัญชัย พระอัยกาของพระกุมาร ด้วยบุญญาธิการของทั้งสอง พระกุมารจึงทรงได้รับการไถ่ถอนกลับคืนสู่พระราชวัง เมื่อพระเจ้ากรุงสัญชัยทรงทราบเรื่องราวทั้งหมด ก็ทรงสำนึกผิดในการกระทำของตน ทรงส่งคณะผู้อัญเชิญไปรับพระเวสสันดร และพระนางมัทรีกลับคืนสู่พระนครศรีพี การกลับมาของพระเวสสันดรนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขแก่แผ่นดิน ฝนฟ้าตกต้องตามฤดู พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ นับแต่นั้น พระเวสสันดรทรงครองราชย์ด้วยทศพิธราชธรรม ทรงบำเพ็ญทานบารมีอย่างต่อเนื่อง จนตลอดพระชนชีพ พระองค์ได้แสดงให้เห็นถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่ การให้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อมุ่งสู่การหลุดพ้น และการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภพเบื้องหน้า อันเป็นแบบอย่างแห่งการสร้างบุญบารมี ที่ชาวพุทธยึดถือสืบต่อกันมาจนปัจจุบันนี้แล